ปะเผ็ด
ไปข้าวปุ้นข้าวปุ้น
ใส่น้ำปลาด้วยไหมนิดหน่อย <coughs> มันเผ็ดมากเลยนะลูก
มันเผ็ดด้วยบ่อย
แต่อีแม่ก็เผ็ดอยู่
มันจะเผ็ดกันสักแค่ไหน
แม่เอาปูอันนั้นใส่เด้อปูดำยังนะ
ไปครับ
มันคือปูยังแม่
มันจะเผ็ดแค่ไหน
ฮะ
ปูจืด มึงปากมันกินม่วนใส่ม่วนใส่ปากมัน แซ่บคักแซ่บแน่เลย <laughs> โอ้กินคักเถอะลูก มันเผ็ดนะ
ฟิว
ลูกกินอยู่ไหม
เนี่ยเราไม่อยากไม่กินข้าวขับแล้วน้ำอุ่น
น้ำอุ่นอยู่นี่มีน้ำบ่ไปเปิดน้ำใส่กันนะเพชรไปเทน้ำใส่กันนะลูก นั่นเด็กกดน้ำอุ่นอยู่กับติ๊กน้ำหอนไม่น้องแน่นั่น
ไม่เผ็ดนะครับไม่เผ็ด สบายสบาย ดู คำใหญ่ๆโตโตลานคำสุดท้าย แล้ว บ๊ายบาย